สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เคยคิดกันหรือเปล่าว่าทำไมคบใครไม่ยืดเลยสักคน การคบใครสักคนไม่ว่าจะใช้เวลาเป็นปีเป็นเดือนหรือว่าเป็นอาทิตย์ มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้คุณกับแฟนคนไหนของคุณไปกันรอดสักที ยิ่งนานวันระยะเวลาในการคบกันของแฟนคุณแต่ละคน ยิ่งดูสั้นลงทุกทีทุกที เป็นเพราะคนที่เข้ามาหาคุณไม่ดีพอ หรือไม่พอดี หรือว่าบางครั้งมันอาจจะผิดปกติในใจที่คุณสร้างมันขึ้นมา แล้ววันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆฝากเหมือนกัน แล้วส่วนจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ลองตามเราดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมคบใครไม่ยืดสักคน มาเริ่มกันที่ หนึ่ง เปรียบเทียบกับคนเก่าตลอดเวลา ความลำเอียงของคนเรามีให้เห็นในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว ยิ่งเป็นเรื่องของความรักแล้วแล้วก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับหัวใจมากกว่าสติ และมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะครับ ว่าคุณไม่ได้เผลอเอาอดีตปัจจุบันของคุณมาเทียบกัน ถ้ารักครั้งใหม่ของคุณดีกว่าคนเก่า คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะครับ คุณก็คงจะอดไม่ได้ที่จะนำคนสองคนมาเปรียบเทียบกัน ประมาณว่าคนนั้นดีอย่างนี้โทรหาเอาใจซื้อของให้ไม่ขัดใจไปรับไปส่ง สุดท้ายก็เลิกกัน พอมาเจอคนปัจจุบันมีบางอย่างหลายอย่างไม่ตรงใจ คุณคงนึกที่จะเลิกกับคนคนนี้ โดยที่ไม่ได้มองว่าเขาอาจจะมีข้อดีที่เขาแตกต่างจากคนที่คุณเคยคบมาก็เป็นได้นะครับ สอง หาข้อผิดพลาด การเป็นนักจับผิดในเรื่องของความรัก นอกจากจะทำให้คนที่คุณคบรู้สึกอึดอัดแล้ว ที่สำคัญตัวคุณเองนั่นแหละที่ไม่มีความสุข เคยลองสังเกตดูหรือเปล่าครับ ว่าคุณพยายามที่จะมองหาแต่ข้อผิดพลาดของคนที่คุณคบอยู่หรือเปล่า เพราะนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณคบใครไม่ยืดก็เป็นได้นะครับ สาม ความอดทนและความพยายามของคุณลดลง คนบางคนนะครับ เวลาที่ผ่านประสบการณ์ความรักมาเยอะ อาจจะทำให้คนนั้นมีภูมิคุ้มกันเรื่องความรัก หรือว่าได้เรียนรู้จากสิ่งที่เคยผิดพลาดมาในอดีต แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่เกิดปฏิกิริยาในทางกลับกันก็คือ ความอดทนและความพยายามในการเรียนรู้คนที่เข้ามาใหม่นั้นลดลง ไม่พยายามที่จะเปิดใจ ไม่พยายามที่จะศึกษา ไม่พยายามที่จะอดทนกับความรักที่เกิดขึ้น ทำให้ความรักของคุณไปไม่รอดนั่นเอง สี่ อยากลองของใหม่อยู่ตลอดเวลา ด้วยความคิดที่ว่าคนนี้ยังไม่ดีที่สุด ยังไม่ถึงที่สุด นอกจากจะเปรียบเทียบทำให้คุณทุกข์แล้ว บางครั้งปัญหาอาจจะเกิดความไม่พอใจของตัวคุณเอง การที่คุณเลิกกับคนที่คุณคบอยู่ อาจเป็นเพราะความเจ้าชู้ของตัวคุณเอง ที่ทำให้คุณคบใครไม่ยืดสักคน หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคาดหวังที่จะเจอคนที่ดีกว่า ซึ่งสุดท้ายคนคนนั้นอาจจะไม่มีตัวตนเลยก็เป็นได้นะครับ ห้า ยังต้องการใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆ อีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นปัญหาหลักคือการหวงความโสดของตัวคุณเองนั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบกับความรู้สึกของตัวเอง ระหว่างที่เป็นโสดกับการมีคู่อาจจะเป็นที่คุณเองยังไม่พร้อมที่จะจริงจังและทุ่มเทกับใครสักคน นั่นแหละคือสาเหตุหนึ่งที่คุณต้องเลิกรากันไปยังไงล่ะครับ และทุกครั้งที่มีปัญหาคนส่วนใหญ่จะมองปัญหาจากภายนอก ซึ่งบางครั้งทำให้มองข้ามปัญหาที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร เรื่องการคบกันก็เป็นเรื่องของคนสองคน ปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากฝ่ายตรงข้าม แต่อาจจะเกิดจากตัวคุณเอง Nakashima Mark Channel หวังว่าถ้าเพื่อนได้ฟังคลิปนี้บรรดาคนโสดทั้งหลายที่เปลี่ยนแฟนบ่อยๆแล้วยังหาสาเหตุของปัญหาไม่เจอ อาจจะได้ข้อคิดดีๆนะครับ อย่างไรก็ดี ท่านเพื่อนมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ